ทยุพระพุทธศาสนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธ นำสุขเกษมสาร ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 52 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2567 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของทวชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับไหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ทวชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาสมหลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของต้นสายกลบทถ้อยสลับชื่อเหน็บหนาวทรวง พลับพลายพริ้ว หวิวไหว ใจสั่นหนาว หมอกพลิ้งพราว ขาวหม่นจนหนาวสั่น เพชรน้ำค้าง พร่างพรม สมวัยวัน พร่ำเพ้อฝัน ผันแปร แด่วันไหว วิหกอ้อนเคียงคู่ อยู่ไม่ว่าง แอบฝันค้างพรางตา หาว่างไม่ ดอกงิ้วบานผ่านรับกับทรวงใน แว่วเพลงไผ่เพียงออ ล้อในทรวง ร้อยกรองการสานมนต์ดลสรวงซึ้ง ฝากเป็นหนึ่งน้อมทาบซาบซึ้งสวง ขอพรขวัญวันเน้นเด่นดีดวง สู่แห่งห้วงเหวพบ ศพดวงดี ลมหนาวพลิ้ววิวหวาม ตามศีรษะ บทบาทรักผลักใส ไร้ศักดิ์ศรี เถอะผิดหวังยังพร้อมจะยอมพลี ถึงวันนี้ที่ไหน ให้พลียอม กลบทถ้อยสลับชื่อเหน็บหนาวสวงของต้นสายจังหวัดสมุทรปราการ อาจารย์มนชิดาพานิชสร้างสรรค์ต้นสายประพันธ์ ต่อกันด้วยผลงานของท่านพระเอกดามา ชื่อคำสอนของคุณตา ถึงยามจนข้นแค้นแสนสาหัส อัตคัดเพียงใดไม่หม่นหมอง เพียงยึดถือความดีเป็นที่ปอง ยึดเหนี่ยวครองจิตใจ ให้คงทน ถือพระธรรมนำหลักหลานรักเอ๋ย อย่าละเลยความดีจะมีผล รู้รักมั่นกตัญญูรู้คุณคน รู้ทอมตนเมตตา รู้ปราณี กินอยู่อย่างพอเพียงฟังเสียงว่า ไม่รู้หราแม้นส่ำซ้อก็สุขี พึ่งกายาขาแข้งแรงเรามี ผูกไมตรีกับผู้คน ชนทุกนาม เมื่อเติบใหญ่ ภาคเพียรเรียนหนังสือ มันฝึกปรืออย่าสนคนเหยียดหยาม สิ่งหวังพึงอุตสาพยายาม จงฟังความตาจะสอนก่อนนอนเอ่ย จากคำสอนของคุณตาของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาวศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ ความวิบัติวินาศของชาติเริ่มมาจากการไม่เห็นความสำคัญของภาษาประจำชาติคำขวัญของพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัย อนุรักษ์ภาษาของชาติไม่เป็นทาสภาษาของใคร คำขวัญของอาจารย์นาถกิติวรรณกรประธานสโมสรยุวกวีสมาคมเทพศรีกวีศิลป์กรุงเทพมหานครครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทย คำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชาปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิตคร่ำสุขภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ รับฟังผลงานของอภินันท์นาคเกษม ชื่อนกอรุณศรียังอยู่ แม่สามเชยเคยดังทางหน้าสื่อ คนรู้ชื่อ รู้หน้า หาน้อยไม่ แต่เวลาพาเผลอ เธอหายไป ขาดเยื่อใยเพื่อนรัก วงนักกลอน หมู่มิตรเก่าคิดถึง จึงค้นหา อยากรู้ว่าทุกสุขอย่างไรหล่อน เพื่อนคนเก่ง ชื่อว่า วราพร พบที่ซ่อนนกชัด อยู่วัดเหล่า นำข้อมูลมาเผย เลยเรารู้ ว่าคุณครูนกยังเหมือนเป็นเพื่อนเก่า แต่ตัดขาดโลกสื่อสารผ่านไม่เอา โทรศัพท์ใดเล่า เขาไม่มี อยู่คนเดียวเดียวโดดเป็นโสดแก่ ดูยักแย่ยักยันนะอรุณศรี นครโดเก่าวัดตึกเหลาดี สุวพีญาติไปพบศพอารมณ์ ฝากข่าวถึงเพื่อนขวัญวรรณศิลป์ นกอยากบินไปหาคุยสาสม บินไม่ไกลได้แต่ฝันติดตม ขอให้ชมภาพชัดนกปัจจุบัน จากนกอรุณศรียังอยู่เต็มอภินันท์นาคเกษมวงเล็บคนที่ถูกลืมณอาสมลายสือไทย เมืองสุโขทัย 4 ธันวาคม 2567 รับฟังผลงานของปริญญาอินอุดมชื่อรนหาที่ เหมือนคนดูเหมยขาบทนอาบหนาว ฝ่าแรงกล้าวลมเหนือจนเนื้อสั่น แม่คะนิ้งยิ่งปลุกขนลุกชัน ดุจหนาววันที่เห็นคนเย็นชา ดูช่างมิต่างภาพเหมยขาบสวย แต่ระรวยไอเย็นยามเห็นหน้า แม่คะนิ้งดิ่งร่วง จากดวงตา เยือกเย็นกว่าที่วาวามตามยอดดอย ฉันมิต้องปลายปีนตีนภูเหนือ แต่หนาวเนื้อจนสั่น เช่นนั้นบ่อย ยิ่งผงะแม่คะนิ้งก็ยิ่งปรอย จนต้องถอยงงงลงจากภู แต่ภาพยังติดใจไปเสมอ ว่าเคยเจอหนาวปลุกขนลุกสู้ สวยสถิตติดตาเหมือนคราดู แม้มาอยู่ห่างดอย100 กิโล ภาพเหมยขาบคาบเกี่ยวกะแม่คะนิ้ง เป็นดังสิ่งเตือนกมลของคนโง่ ยังหนาวเหน็บเจ็บร้าวราวหัวโน นึกโมโหตลอดมาไม่น่าเลย ไม่น่ารนหาที่มียอดเขา ทั้งโง่เขลาที่เตลิดไปเปิดเผย ความรู้สึกดีๆที่งอกเงย เมื่อลงเอยตกคูรู้ไม่ควร จากผลงานชื่อรนหาที่ของปริญญาอินอุดม จังหวัดอุดรธานีครับท่านกำลังฟังชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21:30 น.โดยประมาณ พบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับ กาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดินเป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ ผมจัดรายการชุมทางกลอนนะครับด้วยจิตสำนึกหนึ่งตอบแทนคุณภาษาไทยที่ให้อาชีพเลี้ยงชีวิต 2ตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาที่ให้ธรรมะประคองชีวิต 3ตอบแทนคุณแผ่นดินไทยที่ให้มีชีวิตอยู่อาศัยอย่างสุขสบายครับ รับฟังผลงานของอาจารย์สุวัฒน์ ศรีประไพ ไวยจันยา วิสาสาพยมันเวติ เพราะไว้วางใจภัยจึงตามมา กระทู้คำหน้า เพราะไว้วางใจภัยจึงตามมา เพราะหลงคำพร่ำเว้าอ่อนหวาน ไว้จิตมิระแวงการกลั่นแกล้ง วางฤดีด่วนสมานผูกสมัคร ใจถูกกลลวงแสร้งล่อให้หลงใหล ภัยหลากหลายจักเร้ารุมหาง่ายนา จึงอย่าปล่อยมายาย่างใกล้ ตามติดพิจารณานานหน่อย มาสนิทสนมกันได้เมื่อไร้กลลวง เจริญในธรรมสว่างสะอาดสงบงามร่มเย็นเป็นสุขทุกท่าน สุวัฒน์ ศรีประไพ ไวยจันยาครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานบุญงานกุศลสร้างสุคติพุทธวิมาน วัดป่ากรรมฐานโนนสะอาดธรรมยุตศูนย์พุทธวิถีดูแลผู้ป่วยระยะท้าย พระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 กสิกรไทย 0668640893 บุญสร้างสุคติพุทธวิมาน โรงพยาบาลเพื่อการตายดีวิถีพุทธครับ นะมามิขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวาสัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุห์สมควรสัพปัญโญ พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราดวัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัยนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการสิทธิชัยกิติยาโนนะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพรตรีนิคม คุณพี่อุดมมาเทศ คุณพี่กาญจนาชูตรัตน์ท่านสุปกวี ท่านพระสมุสมควรสัพปัญโยด้วยนะครับที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงชุมทางกลอนให้สว่างไสว ปีนี้เป็นปีที่10แล้วนะครับ ขอบคุณญาติกวีทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนให้เกียรติกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับรับฟังบทกวีผลงานของรินศรัทธาการจนวตีกวีผู้พิการทางสายตาจากนครปฐม ดึกดื่นลูกยังนั่งมองดาว ฟ้าหนาวคืนนี้ไม่มีพ่อ คิดถึงความรักที่ถักทอ เคยสานเคยก่อต่อชีวัน ครั้งหนึ่งข้างกองไฟ เมื่อวัยเยาว์ พ่อจิบเหล้าแล้วเคี้ยวข้าวเหนียวปั้น ลูกสาวยังเล็กนักสำลักควัน พ่อยิ้มขันพร้อมชี้แผนที่ฟ้า ทางทิศนี้ดาวถ้วย นั้นดาวไถ ดาวลูกไก่ยังคงดำรงค่า โน่นดาวเหนือเจิดจรัสส่องศรัทธา พ่อคงมองท้องฟ้าอยู่นิ่งนาน ดาวของพ่อดวงนั้นในวันนี้ ยังคงทำหน้าที่อย่างกล้าหาญ คำของพ่อยังผนึกจารึกจาน แม้คืนวันผันผ่านเนิ่นนานยาว ดวงดาราเจิดจรัสรัศมี ใช่เพียงมีสำหรับประดับหาว หากหน้าที่ที่ได้รับสำหรับดาว ต้องน้อมพลีแสงพราวแด่ชาวชน หากหน้าที่ที่ได้รับสำหรับดาว ต้องน้อมพลีแสงพราวเพื่อชาวชน คิดถึงพ่อนะคะ ไม่ว่าพ่อจะอยู่ที่ไหนบนฟ้าไกล ขอให้พ่อเทพของลูกจงมีแต่ความสุขสงบนิรันดร์ค่ะ ลูกหมูรินศรัทธา กาญจนวตี กวีผู้พิการทางสายตา จังหวัดนครปฐมครับ ปิดท้ายปิดทางด้วยกล่อม ของเผด็จบุญหนุนครับ ขอให้นิทรารมอุดมสุข เสียงธรรมปลุกปัญญาลืมตาตื่น สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์สุขยั่งยืน ไม่หวนคืนเกิดใหม่ได้นิพพาน หทัยปลื้มดื่มด่ำหลักธรรมทิพย์ คำคมกริบจากกลอนอักษรสาร ร้อยสัมผัสรัดใจให้เบิกบาน มอบความสุขทุกท่านหลับฝันดี กล่อมโดยเผด็จบุญหนุน ชมรมกวีศรีสยาม กรุงเทพมหานคร ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอน สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอบคุณคุณสมพงษ์อ่ำกลางผู้ประกอบดนตรีรายการชุมทางกลอน ขอบคุณท่านดร.ประพันธ์นึกกระโทกปวีณากองขุนทศผู้ควบคุมภาพและเสียงผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลก และผมดุสิต คร่ำสุข สวัสดีครับ